สวัสดีครับ ผมรองศาสตราจารย์ดร.พิทยาวัฒน์ พิทยาภรณ์จากภาควิชาภาษาศาสตร์คณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ขอต้อนรับเข้าสู่วิดีโอสื่อการสอนเรื่องการเปลี่ยนแปลงภาษาในชุดภาษามนุษย์ ซึ่งประกอบด้วยเนื้อหาทั้งหมด 11 ตอน โดยเราจะเริ่มจากการทำความรู้จักว่าการเปลี่ยนแปลงทางภาษาคืออะไร จากนั้นเราก็จะไปทำความรู้จักการเปลี่ยนแปลงภาษาที่เกิดขึ้นในส่วนต่างๆของภาษา ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงศัพท์ การเปลี่ยนแปลงเสียง การเปลี่ยนแปลงไวยากรณ์ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงความหมาย จากนั้นเราก็จะไปทำความเข้าใจกันว่าธรรมชาติของการเปลี่ยนแปลงภาษาเป็นยังไง เราจะพูดคุยกันถึงเรื่องการแพร่ของนวัตกรรมทางภาษา ซึ่งนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงภาษา ปัจจัยต่างๆที่ทำให้เกิดนวัตกรรมทางภาษาอันนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงภาษา และสุดท้ายเราจะมาดูการเปลี่ยนแปลงทางภาษาที่กำลังดำเนินอยู่ว่ามีลักษณะเป็นอย่างไร